แมงจีนูนครับ แมงจีนูน เบิ่งดู แมงจีนูนสดใหม่ ทั้งไต่ทั้งขุดจากป่าธรรมชาติครับผม ผู้ใดอยากได้ไปกิน สนใจเนาะครับเนาะ ทักแชทไปทางเพจบ่าวกึ่มนะครับเด้อ ทักแชทรายละเอียดไปทางเพจครับผม เบิ่งดูพี่ สดๆ ใหม่ๆ ไต่งมๆ ครับ สวัสดีครับ แม่ไลสไตล์แชนแนลครับผม พบกับผมบ่าวกึ่มครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มสิเบิ่งโพดโพแมงจีนูนครับ หลายบ่คัก แทนแทนแทน ชึบ <laughs> นี่ครับ แมงจีนูน สดใหม่ บ่าวกึ่มทั้งไต่ทั้งขุดเนาะครับเนาะ แล้วก็พอไอ้ผู้เพิ่นที่เพิ่นไปหาไต่หาขุด บ่าวกึ่มก็ซื้อมาเนาะครับเนาะ ซื้อมา ซื้อต่อเพิ่นมาเนาะครับ แล้วบ่าวกึ่มก็สิมานึ่งมาแพ็คขายเอากำไรอีกนิดๆ หน่อยๆ เนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนใดที่เฮาเก็บเองขุดเองเฮาก็ได้เต็มๆ เนาะครับเนาะ เบิ่งครับ หลายบ่ครับ ใหม่ๆ สดๆ ครับผม ไต่ยัวๆ ไข่เต็มท้อง เวลาไอ้โตเพิ่นใหม่ๆ สดบ่ทันตายจังซี่ มันก็สิเหลืองเนาะครับเนาะ เหลืองจากไข่เพิ่น แต่ว่าเวลาเฮาเอาไปนึ่งแล้ว มันสิเป็นสีดำๆ นะครับเด้อ แต่ว่าไข่เคยเพิ่นก็อยู่ในท้องหั่นล่ะ ที่เฮาต้องนึ่งเพราะว่าเป็นวิธีการถนอมเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่นึ่งไว้ ถ้าเพิ่นตายเอง เพิ่นตายเองมันสิเหม็น มันสิมีกลิ่นเนาะครับเนาะ มันสิมีกลิ่น กลิ่นเหม็นเลยแหละ บ่แม่นกลิ่นแหยกลิ่นอับธรรมดา เป็นกลิ่นเหม็นเลยล่ะ เพราะฉะนั้นโตใหม่ๆ สดสิเฮาต้องนึ่งไว้ครับ นึ่งแล้วแล้วบ่าวกึ่มก็ค่อยสิเอาเข้าเครื่องซีลสูญญากาศเนาะครับเนาะ ขายเป็นแพ็คเป็นแพ็ค ใช่ล่ะ เขาในแขนเสื้อบ่ นี่ครับ สุดยอดครับผม สดๆ ใหม่ๆ ไต่จากป่าธรรมชาติ ผู้ใดสนใจเนาะครับเนาะ ต้องการสิซื้อแมงจีนูนสดๆ ใหม่ๆ จากบ่าวกึ่มเนาะครับเนาะ ติดต่อไปทางเพจนะครับเด้อ ทักแชทไปทางเพจ อันผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้จักอีกละ เพจอยู่ไสเข้าบ่เป็น เดี๋ยวบ่าวกึ่มสิวางลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ บ่าวกึ่มสิวางลิงก์เพจไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเด้อ สนใจก็เข้าไปสอบถามรายละเอียดทางเพจกันได้ครับผม บ่มีหยังดอก แวบๆ ให้พี่น้องท่านผู้ชมเฮาเบิ่ง <laughs> เป็นรายได้ไปเนาะครับเนาะ บ่าวกึ่มก็บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการหยัง หาแมงจีนูนมาขายเอากำไรนิดๆ หน่อยๆ ได้ก็ว่าไปเนาะครับเนาะ หาเลี้ยงครอบครัวไป นี่ครับ ไปยัวๆ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ่าวกึ่มก็สิไปนึ่งครับผม นึ่งแล้วก็ปล่อยให้เย็นจักหน่อย แล้วก็ซีลสูญญากาศครับ เก็บไว้แช่ตู้เย็นเนาะครับเนาะ มันจะไข่ได้ยังมา
ปีนปากปักปักปัก
เบิ่งเบิ่ง มันจะไข่เหลือง
ออกแล้วเอ้ยเฮ้ย
โอ้โห
นั่น